ในวาระพฤหัสบดีจร5จะย้ายจากราศีมังกรเข้าไปเดินในราศีกุม เริ่ม 9 พฤศจิกายน 2564 ถึง 8 เมษายน 2565 สำหรับในวันนี้เราจึงมีคำทำนายถึงผลของพฤหัสบดีจรต่อเมืองและคนทุกลัคนาราศีมาให้ได้รับฟังกันนะคะขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ผลของพฤหัสบดีจรต่อเมืองและคนทุกลัคนาราศีมีดังนี้ 1. เมืองรัตนโกสินทร์และท่านที่ลัคนาสถิตราศีเมษไม่ว่าชีวิตจะพบเรื่องดีเรื่องร้ายแค่ไหนวาระนี้มีแนวโน้มว่าพวกท่านส่วนใหญ่จะรอดเพราะอำนาจพฤหัสบดีจรจะคุ้มภัยได้ พฤหัสบดีจรเดินอยู่ในภพที่ 11 ของดวงชะตาสิงหเกณฑ์มีโชคทางสังคมเพื่อนฝูงมาหาให้ความช่วยเหลือและมีความสุขทางใจ อีกทั้งตามโฉลกบอกเป็นระยะที่จะฟุ่มเฟืองคนลือเรื่องลาภเหลือหลายชนิดที่หากจะได้อีกครั้งต้อง 12 ปีข้างหน้าแต่ก็มียกเว้นหากท่านใดที่อยู่ในระยะพฤหัสบดีเป็นกาลกินีจรระวังเดือดร้อนเพราะความโลภหรือจากเพื่อน 2. ท่านที่ลัคนาสถิตราศีพฤษภไม่ว่าชีวิตจะพบเรื่องดีร้ายอะไรอยู่วาระนี้มีแนวโน้มว่าพวกท่านส่วนใหญ่จะมีผลดีผลสำเร็จก้าวหน้าในการทำงานตามระดับวาสนาเช่นได้งานหรือเลื่อนวิทยาฐานะผู้ใหญ่เมตตาได้รับการยอมรับชื่อเสียงดีมีปัญหาก็จะหายไปตามโฉลกไข้หายเองคนยำเกรงจะรุ่งเรือง ยกเว้นท่านที่อยู่ในระยะพฤหัสบดีจรกำลังเป็นกาลกินีระวังนายหาเรื่องตกงานเสียชื่อเสียงเกียรติยศ 3. ท่านที่ลัคนาสถิตราศีมิถุน ที่ผ่านมาพวกท่านส่วนใหญ่สะบักสะบอมแบบไม่น่าเชื่อเพราะดาวใหญ่เข้ามุมอับร้ายพร้อมกันไม่ว่าต้องเผชิญกับอะไรอีกต่อไปแต่ต่อไปนี้ถือเป็นระยะที่พวกท่านส่วนใหญ่ชะตาเริ่มฟื้นจิตใจลดความขุ่นข้องกังวลหม่นหมองมีโอกาสโชคดีด้วยเรื่องในบ้านการต่างประเทศการได้ทุนหรือสนับสนุนได้ตำแหน่งที่ออกแนวใช้พระคุณมากกว่าพระเดชบางท่านได้แฟนหรือได้ลูกได้ประกอบกิจการทางศาสนา ตามโฉลกได้ฐานาลุลาภาอยู่นองเนือง ยกเว้นท่านใดที่พฤหัสบดีกำลังเป็นกาลกินีจรระหว่างเรื่องกฎหมายหรือเดินทางไกลมีปัญหาหรือยุ่งยากเรื่องในบ้านหรือการศึกษาต่อระดับสูง 4. ท่านที่ลัคนาสถิตราศีกรกฎ เป็นจังหวะที่ไม่ดีจากเกณฑ์นี้ คือพวกท่านส่วนใหญ่อาจจะเจอกับเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยของท่านเอง หรือคนรอบข้าง หรือจากเป็นจากตาย หรือทำให้เสียเงินทองจากการรักษาพยาบาล หรือจากความประมาท หรือไม่อาจจะได้ความผิดในสิ่งที่ไม่ได้ก่อตามโฉลก ได้ความผิดจนน้ำจิตชัยปรา ทางโหรถือว่าเป็นระยะที่หัวหน้าเทวดาประจำตัวของพวกท่านป่วย คุ้มครองดวงชะตาได้น้อย เปิดโอกาสให้ดาวร้าย เกณฑ์ร้ายระรานดวงชะตาได้ ยกเว้นท่านที่พฤหัสบดีกำลังเป็นสีจร ก็มีแนวโน้มได้มรดก ของเก่า ประกันภัย ประกันชีวิต แบบไม่คาดฝันมาก่อน 5. ท่านที่ลัคนาสถิตราศีสิงห์ ไม่ว่าพวกท่านกำลังเจอเรื่องดีร้ายใดในชีวิต แต่เป็นระยะที่พวกท่านส่วนใหญ่จะได้ผลดีจากการสมรส หรือผลดีจากคู่ครอง หรือบรรดาหุ้นส่วนทั้งหลายของชีวิต หรือการร่วมทุน เข้าหุ้น หรือได้ผลดีจากคดีความ จับตาไปถึงได้แฟนจากวงสังคม หรือการเดินทาง รวมทั้งเงิน หรือรายได้พิเศษ เป็นไปตามโฉลก ลาภโดยหมาย ได้ง่ายดายด้วยปัญญา ยกเว้นท่านใดที่พฤหัสบดีกำลังเป็นกาลกินีจร ให้ระวังการสมรสที่ร้าย ร่วมทุนหรือเข้าหุ้นเป็นพิษ หรืออาจเกิดเรื่องร้ายกับคนเหล่านี้ในชีวิตพวกท่าน หรือไม่ท่านก็อาจแพ้คดีความ 6. ท่านที่ลัคนาสถิตราศีกัน ไม่ว่าพวกท่านกำลังเจอเรื่องดีร้ายใดในชีวิต แต่จากเกณฑ์นี้พวกท่านส่วนใหญ่ระวังถูกใส่ความ ตามโฉลก หญิงมารยา ใส่โทสาให้วุ่นวาย รวมทั้งพวกท่าน หรือบริวาร หรือสัตว์ตัวเล็กที่เลี้ยงไว้ป่วย หรือมีหนี้ ยกเว้นหากเป็นระยะที่พฤหัสบดีสีจร มีแนวโน้มได้บริวารที่ถูกใจ สุขภาพจะดีขึ้น แต่หากพฤหัสบดีกำลังเป็นกาลกินีจร มีโอกาสได้ลาภ แต่ก็ไม่มาก 7. ท่านที่ลัคนาสถิตราศีตุล ไม่ว่าพวกท่านจะกำลังพบกับเรื่องดีร้ายใดในชีวิต แต่เกณฑ์นี้ถือว่าลัคนาของพวกท่านส่วนใหญ่ได้รับการคุ้มครองจากหัวหน้าดาวดีเต็มที่ ผลคือจะประสบความสำเร็จเรื่องลูก หรือแฟน หรือความรัก หรือการลงทุนแบบเสี่ยง หรือฉวยโอกาสทำกำไร หรือบันเทิง เป็นไปตามโฉลก เพราะปรีชาได้ลาภาโดยสบาย ยกเว้นท่านที่พฤหัสบดีกำลังเป็นกาลกินีจร ระวังผิดหวังเรื่องแฟน หรือลูก หรือการเสี่ยงมากไป โดยไม่มีเหตุผลรองรับจนเสียหาย 8. ท่านที่ลัคนาสถิตราศีพิจิก ไม่ว่าพวกท่านจะกำลังพบกับเรื่องดีร้ายใดในชีวิต แต่เกณฑ์นี้มีแนวโน้มว่าพวกท่านส่วนใหญ่จะร่มรื่นในครัวเรือน หรือเกิดผลดีในการสร้างเนื้อสร้างตัวให้เป็นปึกแผ่นแน่นหนา หรือศึกษาต่อ หรือได้รับมรดก แต่ด้านร้าย พ่อหรือแม่ของคู่ครองอาจจะป่วย หรือจากไป หรือพวกท่านเองมีเรื่องเดือดร้อน เพราะพี่น้อง ตามโฉลก พี่น้องหยามจะทำความด้วยริษยา ส่วนท่านใดที่อยู่ในระยะพฤหัสบดีกำลังเป็นกาลกินีจร โปรดระวังเรื่องร้ายเกี่ยวกับบ้าน หรือที่ดิน หรือรถเก๋ง หรือมรดก หรือของเก่า หรือการเรียน หรือการเซ็นหนังสือสัญญาต่างๆ 9. ท่านที่ลัคนาสถิตราศีธนู ไม่ว่าพวกท่านจะกำลังพบกับเรื่องดีร้ายใดในชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องเงิน แต่เกณฑ์นี้มีแนวโน้มว่าพวกท่านส่วนใหญ่จะได้บุญเก่ามาตอบสนอง จากการเดินทาง หรือเอกสาร หรือหนังสือ หรือญาติพี่น้อง หรือการเป็นนายหน้า ติดต่อสื่อสารที่อาจได้โครงการใหญ่ๆ ทำให้เข้มแข็งขึ้น เกณฑ์ดีนี้ยังศาสตร์ผลดีไปถึงคู่ครอง หรือหุ้นส่วนชีวิต และอาชีพ หรือรายได้พิเศษ ตามโฉลก ถึงบุญเพลง คนยำเกรงให้ลาภา ยกเว้นท่านที่พฤหัสบดีจร กำลังเป็นกาลกินี ระวังความผันแปรเป็นร้าย คือจากบุญเก่า เป็นรับกรรมเก่าไป 10. ท่านที่ลัคนาสถิตราศีมังกร ไม่ว่าพวกท่านจะกำลังพบกับเรื่องดีร้ายใดในชีวิต แต่เกณฑ์นี้มีแนวโน้มว่าพวกท่านส่วนใหญ่จะได้ผลดีเรื่องเงินสำคัญ หรือหากพวกท่านมีศัตรู ก็มีแนวโน้มจะมาเจรจาขอยอมความ หรือขอคืนดี ตามโฉลก ศัตรูมี มาคืนดีโอนอ่อนเอง ยกเว้นท่านใดที่พฤหัสบดีกำลังเป็นกาลกินีจร ระวังการเงินเป็นพิษ และศัตรูพลิกกลับเป็นเล่นงานเอาอีก 11. ท่านที่ลัคนาสถิตราศีกุม ไม่ว่าพวกท่านจะกำลังพบกับเรื่องดีร้ายใดในชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผ่านมาเข้าข่ายอภิมหาอึดอัด บวกกับดวงแตก แต่เกณฑ์นี้มีแนวโน้มว่าพวกท่านส่วนใหญ่ชะตาจะเริ่มฟื้น แม้จะยังเหลืออึดอัด ดวงแตก แต่ถือว่าพวกท่านรอดแล้ว และสุขภาพกายใจและใจดีขึ้น ค่อยๆได้รับความสุขแบบนิ่มๆ คล้ายๆยืนอยู่บนยอดหญ้า หรือได้ทรัพย์สิน มีความนึกคิดไปในทางที่ดี สมองแจ่มใส อีกทั้งแม้มีคนเล่นงาน แต่ผู้ใหญ่กว่าจะช่วยเหลือ ตามโฉลกผู้มีศักดิ์จากบีทาภายหลังจึงราชาให้ลาภาคนยำเกรง ยกเว้นท่านใดที่พฤหัสบดีกำลังเป็นกาลกินีจรคงดูไม่จืดเหมือนคนกำลังต้องธรณีสารหรือถูกคว่ำบาตรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องรอให้ผ่านพ้นวันเกิดรอบนี้ไปก็จะดีขึ้น 12. ท่านที่ลัคนาสถิตราศีมีนไม่ว่าพวกท่านจะกำลังพบกับเรื่องดีร้ายใดในชีวิตแต่เกณฑ์นี้มีแนวโน้มว่าพวกท่านส่วนใหญ่จะอึดอัดทั้งตัวท่านเองงานผู้บังคับบัญชาบางคนอกหักรักคุดผิดหวังถูกย้ายถูกตั้งกรรมการสอบและอะไรต่างๆอีกมากมาย ซึ่งเป็นไปตามโฉลกทรัพย์วิบัติฆ่าคนพลัดกระจัดกระจาย วิธีการรับมือคือโปรดเก็บเนื้อเก็บตัวเก็บงานไม่ให้โดดเด่นล่อเป้าคือทำอะไรแบบลึกลับอย่าให้ใครจับทางได้เพราะถึงอย่างไรก็มีโอกาสได้ชัยชนะเหนือศัตรู ทั้งนี้ ยกเว้นที่ท่านพฤหัสบดีกำลังเป็นสีจรเสียอะไรไปจะได้กลับมาส่วนท่านที่พฤหัสบดีกำลังเป็นกาลกินีจรจะพลิกกลับเป็นดีคืออยากได้อะไรก็จะได้ตามโฉลกลาภเหมือนมาดที่หวังไว้ ส่วนการจะดูว่าพฤหัสบดีเป็นสีหรือเป็นกาลกินีจรหรือไม่นั้นต้องปรึกษาโหรประจำตัวทางทีมงานขอขอบพระคุณเนื้อหาจากแม่หมอสมัครเล่นโหรฟองสนานจามอนจันทร์